<coughs> มาแล้วครับขบวน 418 นะครับ ตอนนี้โอ้เสียงเพี้ยนตอนนี้ช้าอยู่ 1 นาทีนะครับผมกำลังจะผ่านเครื่องกั้นบ้านเดื่อนะครับผม ตอนนี้ บ่ายโมง 34นะครับผม ตอนนี้มาแล้วนะ อันนี้ได้ GA นะครับ4532นะครับ เมื่อวานได้ฮิตาชินะครับเมื่อวานฮิตาชิ4503นะครับ2วันที่แล้วขบวน415นะครับ GEA 4548นะครับ มาไปไม่ถึงหนองคายนะครับเพราะว่ารถจักรตายนะครับ4548ตายอยู่อุดรนะครับผม เพราะว่าวันนั้นตอนบ่าย 3ผม เดินผ่านหน้าสถานีแล้วเห็นบชสอยู่5คันครับกับ4548ครับอยู่กันคนละรางเลย4548อยู่ตรงชาน3ครับส่วนบชส อยู่ก็อยู่ข้างๆ4548เลยนะครับ ครับผม แล้ววันนี้ก็ เมื่อวัน415 418เมื่อวานไม่ได้ถ่ายรถไฟนะครับ มาแล้ว4532กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ใช้4532ไป2วัน มาแล้วโค้งมาละปิดไฟให้ด้วย ไปแล้วครับขบวน418นะครับพอขอรอกระพริบ โอ้ย <coughs> พอขอรอกระพริบไฟทักทายนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ